สวัสดีครับ ในการทำเกมนะครับให้น่าเล่นหรือว่าทำเกมให้น่าสนใจนะครับ นอกจากจะออกแบบเกมนะครับให้สนุกแล้วนะครับ ยังมีองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือการทำฉากในเกมนะครับ วิธีการทำฉากในเกมในคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำ Object ประเภทหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Tilemap นะครับ Tilemap มีวิธีการสร้างหรือว่าใช้งานอย่างไรนะครับ เราก็จะมาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิด Construct ทู งานของเราขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมจะลบนะครับ ภาพนี้ออกก่อนนะครับ delete ทิ้งไปเลยนะครับ ก็จะมีเฉพาะท้องฟ้านะครับที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ จากนั้นนะครับจะทำการสร้าง Tilemap ขึ้นมานะครับ วิธีการสร้าง Tilemap โดยการคลิกขวานะครับ Insert New Object นะครับ จากนั้นมาเลือกนะครับ Object ที่ชื่อว่า Tilemap ตรงนี้นะครับ ให้ดูดีๆนะครับ มันใกล้กันนะครับ Tile Background กับ Tilemap คนละตัวนะฮะ ให้เลือกเป็น Tilemap ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม Insert นะครับ คลิกลงไปที่ Layout หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็จะปรากฏนะครับ ปรากฏเป็นภาพ Tilemap ของ Construct ทู นะครับ ที่มาพร้อมกับโปรแกรมแล้วนะครับ ในที่นี้เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เราก็ไปโหลดเข้ามาใหม่นะครับ คลิกที่ Load Image นะครับ จากนั้นนะครับก็ไปเลือกนะครับ Tilemap ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ หรือว่าเราเตรียมไว้แล้วนั่นเองนะครับ กดปุ่ม Open นะครับ เราก็จะได้ภาพแบบนี้ขึ้นมา เมื่อได้ภาพแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ปิดลงไปได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราปิดลงไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเป็นภาพว่างเปล่าใสๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ไปที่เมนู View นะครับ แล้วไปดูว่าเราได้ติ๊กนะครับ เครื่องหมายถูกตรงนี้หรือยังนะครับ Tilemap ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ให้ติ๊กลงไปนะครับ สังเกตด้านขวามือนะครับ ก็จะปรากฏภาพ Tilemap ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ภาพนะครับ Tile แปลว่ากระเบื้อง นั่นก็คือมีกระเบื้องอยู่ สี่ แผ่นนะครับ ทีนี้ในข้างบนนี้ก็จะมีเครื่องมือให้เราใช้งานนะครับ นั่นก็คือ selection นะครับ แล้วก็ดินสอ pencil นะครับ rectangle แล้วก็ยางลบนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาใช้งานนะครับ เวลาเราจะสร้าง Tilemap ทำยังไงนะครับ เราใช้ดินสอนะครับ คลิกไปที่ดินสอก่อน จากนั้นให้ไปเลือกนะครับ ภาพกระเบื้องที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมต้องการหมายเลขสองนี้คลิกลงไป จากนั้นนะครับ เรามาคลิกลงไปในจุดที่เราเริ่มต้นทำนะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง คลิกนะครับ คลิกอย่างเงี้ย หรือไม่ก็กดเมาส์แช่ไว้แล้วลาก เหมือนเราดินสอวาดขีดไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เราต้องการกี่ชั้นแล้วก็วาดลงไปแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวจะลองนะครับ ขยายฉากเข้ามานะครับ ให้มองเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วก็วาดยาวไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อย่างนี้ ได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ สร้างงานของเราลักษณะไหนนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับต้องการเสริมภาพอื่นนะครับ ตกแต่งนะอาจจะเลือกภาพอื่นนะครับ แล้วก็วาดลงไปนะครับ แล้วแต่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเอากี่ชั้นกี่บล็อกก็แล้วแต่เรานะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันดูนะครับ อ่าร่วงนะครับ เพราะว่าภาพ Tilemap ของเรานี้นะครับ ยังไม่มี behavior ที่เป็น solid นะครับ เพื่อให้ platform นั้นยืนอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาที่ behavior กดบวกนะครับ แล้วก็เลือก solid กด add เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิด อ่ะ ทีนี้รันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ mario เราก็มีที่ยืนแล้วนะครับ สามารถที่จะกระโดดนะครับ อ่า ไปตามพื้นที่นะครับที่เราสร้างไว้นะครับ อ่า นี่คือลักษณะของการสร้าง Tilemap นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับ ไม่ต้องการนะครับ Tilemap ชุดนี้นะครับ เราต้องการ Tilemap ชุดใหม่นะครับ เราจะทำยังไงนะครับอ่าเราก็กลับมาที่โปรเจกต์ของเรานะครับ ทำการดับเบิลคลิก Tilemap ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปโหลดภาพใหม่เข้ามานะครับ ทำการโหลดภาพ Tilemap ชุดใหม่อ่าสมมติว่ามันมาเป็นเซตแบบนี้นะครับ เราก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เปิด Tilemap เราขึ้นมานะครับ ทีนี้ภาพเดิมที่เราเคยวาดไว้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามตำแหน่งภาพตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการลบทิ้งนะครับ เราก็ใช้นะครับ ยางลบนะครับ มาลบทิ้งไปก่อนนะครับ คลิกคลิกลบอย่างนี้ก่อนนะครับ ลบไปก่อน เพราะเราต้องการจะวาดขึ้นมาใหม่นะครับ การลบนั้นก็คือใช้ ยางลบลบนะครับเดี๋ยวจะซูมเข้ามาใกล้ หรือนะครับจะใช้วิธีการคลิกขวาก็ได้นะครับคลิกขวา คลิกขวา ไม่ต้องมาใช้เครื่องมือยางลบก็ได้ คลิกขวาแล้วจะเท่ากับการลบนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเป็นชุดเซตของมันนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมาเลือกเอาเองนะครับ ว่าเราจะใช้ชุดไหนนะครับ เช่น ถ้าเราจะใช้ชุดนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ดินสอนะครับ ในการวาดนะครับ มันก็จะเป็นรูปขึ้นมาแบบนี้นะครับ คลิก อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาสร้างเองนะครับ แบบนี้ เอาภาพได้หลายภาพมาต่อกันนะครับ อย่างนี้ชุดเซตแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ ชุดที่สองอย่างนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับอ้าวรันทดสอบใหม่นะครับ รันทดสอบใหม่อ่าเราก็จะได้ฉากนะครับ ที่เป็นชุดภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่นะครับยังไม่พอใจอีกทำไงนะครับ เราต้องการภาพนะครับจากอินเทอร์เน็ตได้ไหมได้นะครับอ่าผมก็จะดับเบิลคลิก Tilemap ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับ จะทำการลบภาพเดิมทิ้งนะครับอาจะใช้เครื่องมือ rectangle selection นี่แหละนะครับลบทิ้งไปก่อน นะครับวาดสี่เหลี่ยมลงไปแล้วก็ลบทิ้งแบบนี้เลยนะครับ ลบทิ้งแบบนี้ delete ทิ้งอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับเข้า Google เสร็จแล้วไป search คำว่า Tilemap นะครับ T I L E M A P คลิกที่ Tilemap นะครับแล้วก็ search แบบค้นรูป ค้นรูปเราก็จะไปเจอภาพ Tilemap นะครับเยอะแยะเลยนะครับ เราชอบภาพไหนเราก็ไปดาวน์โหลดเอานะครับหรือนะครับ search วรรคนะครับ Tilemap วรรคมันก็จะมี Tilemap สอง ดี Tilemap Game Tilemap Construct ทู อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปเลือกเอานะครับเราชอบชุดไหน หรือนะหรือหรืออีกนะครับก็คือ จะ search คำว่า tile set นะครับพิมพ์คำว่า tile แล้วก็ set ก็จะมีให้เลือกนะครับ tile set platformer tile set Mario นะครับ อาร์ พี จี พวกนี้นะครับอ่าผมจะลองเซตคำว่า tile set สามสิบสองคูณสามสิบสองนะครับก็คือขนาดของกระเบื้องหรือขนาดภาพนะครับสามสิบสองคูณสามสิบสอง จากนั้นนะครับเราก็ไปหาชุดนะครับว่าชุดไหน อ่าลอง search ดูนะครับ อ่าสมมติว่าผมสนใจชุดนี้นะครับผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้เวลาจะใช้งานก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือคลิกขวาบันทึกรูปภาพเอามาเก็บไว้ที่เครื่องเสร็จแล้วก็โหลดภาพเข้ามานะครับ ในคลิปนี้นะครับจะขอแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ โดยจะไม่ใช้วิธีนั้นนะครับจะใช้วิธี Copy เลยนะครับคัดลอกรูปภาพคลิกที่คัดลอกรูปภาพนะครับไม่ต้องไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ พอคัดลอกรูปภาพเสร็จนะครับกลับมาที่ Construct ทู นะครับ หลังจากที่เราเปิด Tilemap ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้มาที่เครื่องมือ Paste เลยนะครับตรงนี้วางลงไปนะครับ Paste อย่างนี้ลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ปุ่มครอบตัดนะครับหรือว่า crop คลิกหนึ่งครั้งอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการ ตัดภาพให้พอดีนะครับ ทีนี้นะครับถ้านะครับมันยังไม่พอดีมันยังมีอะไรที่เราต้องการตัดอีกเราก็มาใช้เครื่องมือ selection ตรงนี้ตัดช่วยอีกก็ได้นะครับตัดขอบ เดี๋ยวผมจะลอง เช็คดูซิว่านะครับพอดีอย่างน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ อ่ะปิดลงไปนะครับ พอปิดลงไปเสร็จให้นะครับมาคลิกที่ Tilemap ตรงนี้นะครับอ่าสังเกตดีๆนะครับ View Tilemap Bar นะครับให้มีภาพนี้ปรากฏนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกดูนะครับว่าเราจะสร้างฉากนะครับโดยใช้ภาพอะไรนะครับ อ่าถ้าเราเอาเมาส์คลิกตรงนี้นะครับมันยังมีเหลื่อมอยู่นิดนึงนะครับอ่าแก้ใหม่นิดนึงนะครับ ดับเบิลคลิก Tilemap ขึ้นมา ย่อลงนะครับ ใช้เครื่องมือนี้นะครับ ตัดขอบซ้ายออกนิดนึงนะครับ ตัดขอบซ้ายออกนิดนึง ครอบตัด อ่าลองปิดดูใหม่สิ อ่าน่าจะได้แล้วนะครับอ่าน่าจะได้ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใช้ดินสอนะครับ ใช้ดินสอแล้วก็คลิกลงไปนะครับ จากนั้นคลิกภาพแรกนะครับที่เราต้องการนะครับ ภาพที่สองก็เอามาต่อกันนะครับ ภาพที่สาม ภาพที่สี่นะครับ หรือนะครับเราต้องการภาพลักษณะ ไหนก็ได้นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้มันต่อกันไปเรื่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าแล้วแต่การ แล้วแต่การต้องการของเรานะครับ ว่าเราต้องการภาพไหนนะครับ มีต้นไม้อย่างนี้มาคลิกใส่ลงไปนะครับ มีก้อนหินอย่างเงี้ยคลิกใส่ลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราลองรันดูอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าเราก็จะได้ฉากลักษณะนี้ นี้น่าจะเป็นของเดิมที่เรายังไม่ลบทิ้งหรือเปล่าอ่าเดี๋ยว ดินสอ ดินสอ อ่าแสดงว่าลบยังไม่หมด นะครับ ลบทิ้งก่อน คลิกขวาลบทิ้งนะครับ อ่าหายไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ภาพชุดเซตนะครับของ Tilemap ขึ้นมาในรูปแบบใหม่นะครับ กรณีที่เราไปโหลดมาใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาภาพลักษณะนี้นะครับ เอามาต่อกันนะครับอ่าเราจะต่อภาพยังไงก็ได้อย่างนี้ครับ วาดไปเลยนะครับ จะเอายาวแค่ไหน เอากี่ชั้นอย่างนี้แล้วแต่เรานะครับ พอเราทำเสร็จแล้วก็ลองเทสดูนะครับ อ่าเราก็จะได้ภาพลักษณะนี้นะครับขึ้นมา นี่คือตัวอย่างนะครับ การใช้อ่า Object ที่ว่า Tilemap นะครับในการสร้างฉากนะครับ เราก็ต้องไปลองทำกันดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจแล้วก็ นำ Tilemap ไปใช้ประโยชน์ในงานของเรา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ